ครับสวัสดีครับมาพบกับ YouTube ช่องทางรถไถคนจนอีกแล้วนะครับวันนี้อัปเดตนะครับวันอาทิตย์ที่แปดกันยายนนะครับเนาะเวลาประมาณห้าโมงกว่าๆนะครับ ฝนก็มืดตึ๊บมาอีกแล้วนะครับ เอฟ ซี นะครับตกทุกวันเลยนะครับบ้านพี่ชัยเนี่ยเนาะ ก็พี่ชัยก็ไม่ได้ห่างหายไปไหนแล้วครับก็ทำไร่ทำนานี่แหละครับ ตอนนี้ข้าวก็ เพลียลงเยอะเลยนะครับ เอฟ ซี หลายๆที่เป็นอย่างพี่ชัยหรือเปล่านะครับข้าวลงเพลียลงแดงไปหมดเลยนะครับเนาะพี่ชัยก็ไม่รู้จะฉีดยังไงนะยาฉีดตลอดนะครับเนาะ อ่ะ ก็ดูแลสู้ๆกันไปนะครับเนาะข้าวเคละหมื่นนะครับเนาะ ก็ดูแลกันไปนะครับหลายๆที่น้ำก็คงลดกันแล้วนะครับเนาะใครสนอกสนใจเครื่องโครงนะครับมาดูชมได้เลยนะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับ มามาเปิดหัวกันด้วยโครงกระทิงแดง เค เจ็ดสอง นะครับ กระทิงแดง เค เจ็ดสอง หางปีกนะครับเนาะ สวยๆเลยนะครับโครงสวยๆนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับหรือจะเป็นในด้านเครื่อง อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ พัดนะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ พัด สวยๆเลยนะครับเครื่องเดิมๆเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับเนาะ อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ พัด Thunder นะครับ สวยๆเลยนะครับตัวนี้อยู่ที่ สามหมื่นสามพัน บาทนะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่ นะครับ หรือจะเป็นในด้าน อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ พัดนะครับสวยๆนะครับตอนนี้เครื่องสวยๆเยอะเลยนะครับเนาะ ตัวนี้ อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ พัดนะครับตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาทนะครับ โครงบิ๊กจิ๋วไทเทเนียมหางปีกนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ใจจะไล่ดูทีละตัวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ พัดตาโตนะครับ ตัวละ สองหมื่นหกพัน บาทนะครับโครงกระทิงแดง เค เจ็ดสอง นะครับ Super เค เอส นะครับแป้นเดียวนะครับ สวยๆเลยนะครับตัวนี้โครงอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ เครื่องคูปต้า อี ที หนึ่งร้อยสิบ บิวนะครับเปลี่ยนปลอกเปลี่ยนแหวนเป็นลูกนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ โครงบิ๊กจิ๋วไทเทเนียมตัวใหม่หางปีกนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับไม่รวมล้อนะครับ เอฟ ซี ล้อยางคู่ละ สามพันห้าร้อย นะครับ อาร์ ที เก้าสิบ พัด นะครับตาโตนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ โครงสยามแท็กเตอร์หางปีกนะครับตัวละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ อี ที เก้าสิบห้า บิวนะครับเปลี่ยนปลอกเป็นแหวนเป็นลูกนะครับ ตัวละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับโครงกระทิงแดงเข้ามาหลายตัวนะครับ เอฟ ซี นะครับโครงกระทิงแดงสวยๆนะครับตัวละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับเนาะ อ่าเดี๋ยวพี่ใจจะอธิบายให้ฟังนะครับ ถ้าเป็นเครื่องบิวนะครับ เอฟ ซี บิวเนี่ยคือพี่ชัยเปลี่ยนปลอกเปลี่ยนแหวนเป็นลูกนะครับตัวละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ อย่างเนี่ยเครื่องบิวนะครับเนาะแล้วมาดูเครื่องเดิมนะครับที่เครื่องที่พี่ชัยยึดเข้ามานะครับเก้าสิบห้านะครับเครื่องเดิมๆนะครับตัวละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับคือตามสภาพนะครับ เอฟ ซี นะครับ แต่สภาพสวยๆนะครับ มีให้เลือกให้ชมหลายตัวนะครับ เครื่องเครื่องเดิมๆเนี่ยนะครับ เอฟ ซี เป็นเครื่องยึดเข้านะครับ ตัวละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท คือขายตามสภาพนะครับ พี่ชัยก็ตอนที่รับจำก็ฟังแต่เสียงอย่างเดียวนะครับ เสียงนิ่มพี่ชัยก็โอเคนะครับเนาะตัวละ หมื่นสี่พัน นะครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องบิวนะครับ เปลี่ยนปลอกเป็นแหวนเป็นลูกอย่างนี้นะครับ มีรับประกันให้เลยนะครับ คือพี่ชัยเปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะครับ ทั้งปลอกทั้งแหวนทั้งลูกปั๊มหัวปั๊มหัวฉีดนะครับ ไฟเฟยใหม่หมดเลยนะครับ น้ำมันคงน้ำมันเครื่องใหม่หมดเลยนะครับ บางคนก็บอก เอ๊ะพี่ชัยไปซื้อมาน้ำมันเครื่องเยิ้มหมดเลยนะครับ ก็ เอฟ ซี เอาเครื่องที่พี่ชัยยึดเข้ามาอย่างเงี้ยนะครับเนาะคือเครื่องตามสภาพนะครับ ตัวละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ถ้าเป็นเครื่องบิวนะครับบิวเปลี่ยนปลอกเป็นแหวนเป็นลูกนะครับ ตัวละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ แต่เพิ่มนิดหน่อยนะครับ จะได้เครื่องบิวเลยนะครับ คงเข้าใจกันนะครับเนาะ อี ที แปดสิบ ตัวละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ อี ที เก้าสิบห้า ตัวละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ สนอกสนใจนะครับ มาดูชมได้เลยนะครับ ร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับ ไป ด้านนี้ก็มีนะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยยี่สิบ พัตตาโตนะครับ ตัวละ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ เครื่องไม่เคยได้แกะนะครับ เอฟ ซี นะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยยี่สิบ พัตตาโตนะครับ โครงอยุธยาแท็กเตอร์นะครับ ตัวละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ค่อยๆดูไปนะครับ พี่ชายก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกเสียงทุกสายเลยนะครับ ที่คอยกำลังใจ YouTube ช่องทางรถไถคนจนมาโดยตลอดเลยนะครับเนาะ พี่ชายก็ขอบคุณจริงๆนะครับเนาะ พี่ชายก็ไม่ค่อยได้ถ่ายให้ดูเลยช่วงนี้นะครับเนาะก็ยุ่งอยู่กับงานนะครับ เครื่องโครงร้านทวีชัยเจริญยนต์นะครับ ยังมีให้ เอฟ ซี เลือกชมทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับ กิ่งกลางโทรสอบถามพี่ชัยได้เลยนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า สาม สี่ หนึ่ง นะครับ ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ อี ที แปดสิบ อี ที เก้าสิบห้า นะครับ เครื่องบิ้วเครื่องเดิมนะครับ มีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับไงก็ฝากร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามไว้ด้วยนะครับ มาเลือกมาดูชมกันได้เลยนะครับ วันนี้อัปเดตนะครับ วันอาทิตย์ที่แปดนะครับ อ่ะ ตัวนี้จะเป็นโครงนกนะครับ หนึ่งสี่หนึ่งเกียร์กลางนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ โครงสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้พี่ชายเปิดไปอยู่ที่ สามหมื่น บาทนะครับ พร้อมมังกรพร้อมล้อโยงเลยนะครับ นกสวยๆนะครับ สามหมื่น บาทนะครับ เดิมๆเลยนะครับ สวยๆเข้าหลายตัวนะครับ หรือจะเป็นในด้าน ที เอฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดี ไอ นะครับเนาะ ที เอฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดี ไอ สวยๆนะครับ ตัวละ สามหมื่นสามพัน บาทนะครับ เอฟ ซี ถามมาเยอะบอกพี่ชายมีหนึ่งร้อยยี่สิบหรือเปล่านะครับ ดี ไอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เข้าแล้วนะครับ สามหมื่นสามพัน บาทนะครับ อี ที หนึ่งร้อยสิบ บิวนะครับ เปลี่ยนปลอกเป็นแหวนเป็นลูกนะครับ โครงสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับช่วงนี้นะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ พัดนะครับก็มีหลายตัวนะครับหนึ่งร้อยสี่ก็มีอยู่ เจ็ดแปด ตัวนะครับ มาเลือกชมได้เลยนะครับ สนอกสนใจตัวไหนนะครับ กิ้งกลางโทรสอบถามพี่ชัยได้เลยนะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า สาม สี่ หนึ่งนะครับเนาะ อาร์ ที หนึ่งร้อย อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ อาร์ ที หนึ่งร้อยยี่ อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่นะครับ สินค้ามีให้ เอฟ ซี เลือกชมทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับเนาะ ไงก็มาเลือกชมได้เลยนะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับ สนอกสนใจตัวไหนนะครับตัวนี้จะเป็น อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ พัททันเดอร์ตาสีฟ้านะครับเนาะ สวยๆเลยนะครับไดเรกนะครับ ภาพเครื่องสวยๆนะครับ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ดี ไอ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เข้ามาหลายตัวเลยนะครับ เอฟ ซี ดี ไอ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ สวยๆเลยนะครับ วาย เอ็ม กองทองหนึ่งร้อยสิบห้านะครับมือหมุนหน้านะครับ สวยๆเลยนะครับมีให้ เอฟ ซี เลือกชมทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับ ยันมาร้อย ยันมาร้อย ห้าร้อยสิบห้าร้อยยี่นะครับ อาร์ ที ร้อย อาร์ ที ร้อยสิบ อาร์ ที ร้อยสี่นะครับร้านทวีชัยนะครับ มีให้ เอฟ ซี เลือกชมทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับโครงสยามคูปต้า เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่งเกียร์กลาง เอฟ ซี ดี ตัวนูนนะครับ ตัวละ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับ สวยๆนะครับ อาร์ ที แปดสิบ พัดตาโตนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ สามสิบสี่ศูนย์แปดนะครับปีห้าห้านะครับเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับมาเลือกชมกันได้เลยนะครับ ถ้าเป็น เอฟ ซี พี่ชัยกระซิบได้เลยนะครับสามสี่ตัวนี้แสนสี่นะพี่ชัยให้แล้วครับตัวนี้จะเป็นสามสิบหก เอส พี นะครับเนาะ ปีห้าเก้านะครับตัวนี้อยู่ที่ สามแสนสามหมื่น บาทนะครับ หรือจะไปได้รถลากฟางนะครับ ยังอยู่นะครับรถลากฟางนะครับเอาเครื่องมาใส่ก็ขับไปได้เลยนะครับตัวนี้พี่ชัยเปิดไปอยู่ที่ หกหมื่น บาทนะครับเนาะ สนอกสนใจนะครับกิ้งกลางมาหาพี่ชัยได้เลยนะครับร้านพี่ชัยตั้งอยู่ที่อำเภอไทรงาม จังหวัดกำแพงเพชรนะครับเนาะเบอร์โทรศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า สาม สี่ หนึ่งนะครับ เครื่องโครงมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับให้ เอฟ ซี เลือกชมกันนะครับโครงราคา ห้าพัน หกพัน นะครับมีไม่ต่ำกว่าสองร้อยกว่าโครงนะครับด้านหลังนะครับเนาะ เครื่องมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่ ยันมาหนึ่งร้อยหกสิบนะครับมีนะครับมาหาพี่ชัยได้เลยนะครับ มาเลือกมาชมกันนะครับทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับ เบอร์โทรศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า สาม สี่ หนึ่งนะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับเนาะถ้าจะมาก็จับชีวิตมาหาพี่ชัยได้เลยนะครับโครงตัวนี้สวยนะครับ เอฟ ซี โครงนกตัวนี้นะครับนกแม็กนะครับ สามหมื่นบาทนะครับพร้อมมงคลพร้อมล้อโยงเลยนะครับ เดิมๆนะครับ สนอกสนใจตัวไหนนะครับยิงกลางโทรสอบถามได้เลยนะครับ เอฟ ซี นะครับ ฝนก็เริ่มมาอีกแล้วนะครับ เอฟ ซี คืนนี้น่าจะตกอีกแล้วครับ ก็มันดูแลรักษาสุขภาพกันให้ดีนะครับเนาะตอนนี้พายุมันเข้านะครับ พี่ใจก็ไม่ได้ห่างหายไปไหนแล้วครับ เอฟ ซี ก็ทำงานอยู่ในร้านนี่แหละครับดูแลข้าวด้วยอะไรด้วยนะครับเนาะ สนอกสนใจสินค้าตัวไหนนะครับเบอร์โทรพี่ชัยนะครับเบอร์ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า สาม สี่ หนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับ YouTube ช่องทางรถไถคนจนนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ